อีกยาวนานที่จะ ที่พระพุทธเจ้าเหล่านั้นท่านจะมาบังเกิดขึ้น อ่า อ่านแล้วก็ทำให้มีกำลังใจนะกำลังใจว่า ไอ้ พุทธเจ้าแต่ละพระองค์ที่ท่านมาบังเกิดเนี่ย ล้วนแต่เป็นผู้ที่มี บารมีธรรม ท่านสั่งสมบารมีของพระองค์มา ยาวนาน อย่างพระวิริยาธิกาพุทธเจ้าเนี่ยกว่าจะเป็นพุทธเจ้าได้นี่ ยาวนานมากแล้วก็ บำเพ็ญบารมีสามสิบทัศเนี่ยอย่างอุกฤษนะก็คือ ท่าน เวียนว่ายตายเกิดแล้วเกิดอีกนะ ยาวนานมากพระวิริยาธิกะ จะเห็นได้ว่าหลวงปู่ใหญ่ ญาณกุสโลที่ท่านมีอายุ สิบล้านสิบล้าน สิบล้านปีนี่ ท่าน ใช้คำว่าญาณ ญาณของท่านนี่ยาวไกลมากนะ คือในอนาคตการ ที่ยังมาไม่ถึงเป็นกับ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 นะ ท่าน ซ้อนซ้อนเข้าไปเพื่อ จะดูว่าพุทธเจ้าในยุคยุคยุคต่อไปนี่มียาวนานไหมชื่ออะไรบ้างเนี่ย ถ้าท่านไม่ได้บอกชื่อนะบอกเพียงแต่ว่าแต่ละพระองค์ กี่ล้านกี่ร้อยกี่หมื่นกี่แสนองค์มาบังเกิดขึ้นแต่ละยุคแต่ละสมัย ขนาดพระ โคดมพุทธเจ้าที่ในยุคของเราที่บังเกิดขึ้นเนี่ยสี่อสงไขยกับแสนมหากัป พอฟังแล้วเนี่ยมันนิดเดียวนะ ฟังแล้วนิดเดียว กับอีกตั้งสองล้านพระวิทยาธิกะอีกสองล้าน แล้วพระวิทยาธิกะนี่ท่านบำเพ็ญเพียรยาวนานมาก ไม่รู้ว่าหลวงปู่ใหญ่ญาณกุสโลเนี่ยท่านจะฟังธรรมกับพระศรีอริยเมตไตรองค์ไหน ในยุคของ วิริยาธิกะนะ เพราะท่านเข้า ฌานสมาบัติทีในในบันทึกที่กล่าวไว้ก็คือแปดสิบปี แปดสิบปีท่านถึงจะ ลืมตา แล้วก็มาประชุมพอลืมตามาท่านก็มาประชุม ดาบสฤาษีที่มาประชุมกันที่เขา เทือกเขาหิมาลัย เรื่องเหล่านี้นี่ แม้บันทึกแม้แต่ แม้แต่เรื่องที่ครูบาอาจารย์เล่าให้ฟังก็ ไม่มีนะ ก็ได้จากบันทึกเล่มนี้แหละที่ ที่เห็นว่าท่านได้บันทึกละเอียด แล้วก็ได้บ่งบอกถึง แต่ละขั้นตอนถึงแต่ละขั้นตอนแม้แต่เรื่องการปฏิบัตินะ แม้แต่เรื่องการปฏิบัติเนี่ยท่านก็ ถ้าฟังดีๆฟังแล้วก็พิจารณาไปด้วยเราจะเห็นว่า ข้อวัดปฏิบัติหรือการ การพิจารณาการวางใจ วางใจ ขณะปฏิบัติเนี่ย ฟังถ้าเราฟังตามแล้วก็ปฏิบัติตามไปเนี่ย ใจของเราก็จะ สงบได้เร็วขึ้น สงบได้เร็วขึ้น ทำให้ เข้าสู่สภาวะธรรมได้เร็วขึ้นแล้วก็ รู้จิตจิตของเราก็จะรู้ทัน สภาวะอารมณ์ที่มันเกิดบังเกิดขึ้นนะ